สวัสดีครับ ผมก๊อฟ Riding ครับจตุรงค์หมื่นทิพย์ครับ วันนี้ครับ Riding Zone ในช่วงของ Test on Track ครับ เราจะมาทดสอบสมรรถนะของเจ้ารถจักรยานยนต์ Bigbike นะครับเรียกว่ารุ่นใหญ่กันเลยทีเดียวครับ แต่แน่นอนครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ วันนี้ผมมากับคู่หูผมครับ คุณเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ ตอนนี้ไปรออยู่แล้วกับเจ้าพระเอกในวันนี้ จะเป็นรถรุ่นไหน จะมันขนาดไหนเดี๋ยวไปเจอกับคุณเขมรัตน์ครับ
ขอบคุณครับพี่ก๊อฟ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับวันนี้แน่นอนว่าในเรื่องของ Test on Track ครับเราอยู่ที่สนามแข่งรถ Thailand Circuit นครชัยศรีนะครับและรถที่อยู่ข้างผมนี้ก็คือรถที่เราจะทดสอบกันในวันนี้ครับ Honda CBR พัน อาร์ อาร์ นะครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นปี สองพันสิบสอง ครับเป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีของเวอร์ชันนี้อย่างพอดีพอดีนะครับฉะนั้นมันจึงมีความพิเศษนะครับในตัวของมันเองหลาย ๆ อย่างนะครับพื้นฐานเครื่องยนต์ของ CBR พัน อาร์ อาร์ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ สี่ จังหวะแถวเรียงนะครับเทคโนโลยีในการควบคุมเบรกนะครับซึ่งรุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งระบบเบรกที่เป็น ธรรมดาแล้วก็จะเป็น เอ บี เอส Combine ซึ่งความตื่นเต้นเร้าใจของรถจักรยานยนต์ขนาด หนึ่งพัน ซีซี ที่มีม้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเนี่ย มันจะสนุกสนานเร้าใจขนาดไหนนะครับสรุปผลกันในช่วงท้ายพบกันอีกครั้งครับ
หลังจากได้สัมผัสมาในสนามเป็นอย่างไรบ้างครับกับ
ครับผม
CBR พัน อาร์ ปี สองพันสิบสอง คันนี้
เอาเรื่องมิติก่อนครับ
อ่าฮะ
อืมตัวนี้มิติของเขาเนี่ย ดูจากฐานล้อแล้วเนี่ยความยาวไม่ได้ไม่ได้ยาวกว่ารถ ซี ซี น้อยกว่าอย่างอย่าง
อ่าฮะ
CBR สองร้อยสิบ หรือ ห้าร้อย เท่าไหร่เลยนะแต่ว่ามันต่างกันคือความกว้าง
ใช่ ครับ
นะครับเพราะสาเหตุใหญ่เลยก็คือเครื่องยนต์เครื่องยนต์ของเขาเป็นแบบแบบสี่สูบแถวเรียง
อ่าใช่ ออกจากความกว้างๆ
ใช่ มันก็จะกินพื้นที่แนวกว้างนิดนึง
ทำให้ ตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะกว้างแต่สั้นกระชับ
ใช่ ถูกต้องครับแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งแฮนด์ตำแหน่งพักเท้าเบาะนั่งเนี่ย racing
อ๋อใช่
racing style ชัดๆถูกต้อง
ออกแบบมาเป็นสปอร์ตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ touring ยาวๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยเราแบบ
อ่า หมอบ
ก้มหมอบ
ใช่ครับ
ในสนามแข่งไม่มีปัญหาเลย
ใช่ใช่หมอบหลบลมได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งพักเท้านะครับในตำแหน่งของแฮนด์เนี่ยก็เอื้อกับการขับขี่เพื่อ
นะครับ
entertain ตัวเองในสนามแข่งได้ด้วย
อ่าคิดว่าครอบคลุมในส่วนของตัวนี้นะครับก็เป็นรถของสุภาพสตรีเป็นเจ้าของ
นะครับ อือฮึ
นะครับคุณเจนเองนะครับก็
ครับ
มีการปรับเปลี่ยน
อืม
เพื่อให้เข้ากับบุคลิกตัวเองนะครับก็จะมีการเสริม
ใช่
windshield แต่งด้านหน้านะครับแล้วก็
อือฮึ
ระบบของการถ่ายทอดแรงม้าอ่าปลายท่อไอเสีย
อืมเครื่องยนต์ก็มีการใช่ไหม
อ่าแล้วก็มีกล่อง
ไอเสีย
อี ซี ยู เพิ่มการสูบฉีดน้ำมันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อือฮึ ครับผม
นะครับแล้วก็ที่เราเห็นกันชัดเลยนะครับก็คือว่าช่วงหลัง
อ่ะ
ค่อนข้างจะต่ำเพราะว่าไปโหลด
จะเห็นรถท้ายเตี้ยลงนิดนึง
อ่าไปโหลดไปปรับกระเดื่องให้ต่ำลงมา
อืมซึ่งการ
อันนี้ก็จะมีผล
ใช่มันจะมีผลนะครับต่อการขับขี่ซึ่งถ้าเป็นการขี่เข้าโค้งในสนามเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าถ้าท้ายรถต่ำลงเนี่ยมันจะเลี้ยวกว้างกว่าเดิม
อ่า ใช่
นะมุมเลี้ยวจะ
การเข้าแคบเนี่ยมันจะลำบากนิดนึง
ใช่แต่ว่ามันจะส่งผลดีกับการขี่ทัวริงยาวๆอ่า
นะครับ ขี่ทางยาวๆโค้งกว้างๆเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนกับเราไปช่วยเพิ่มความเสถียรของของหน้ารถโดยการลดท้ายลงนะครับหน้ารถจะเอียงมากขึ้นอ่านะครับขี่ทางตรงนี้
อ่า อ่าฮะ อันนี้ก็ก็เป็นข้อดีและข้อเสียในส่วนของระบบช่วงล่างตัวนี้ก็เป็น โช้คอัพหน้านะครับเป็น upside down สี่สิบสามมิลซึ่งเรียกได้ว่าอัดมาด้วยแบรนด์ดังเลยโชว่า
โชว่า
นะครับสามารถปรับได้ถึงสามฟังก์ชัน
แล้วก็ ครับ
โอ้โหเรียกว่า
ปรับ
รองรับได้ทุกสภาพ
คือปรับได้ละเอียดปรับได้ละเอียดเลยสามารถที่จะ
อ่า
มาลงขี่ในสนามแล้วก็เซต
อ่า เซ็ต
ตั้งแต่การทำงานช่วงยุบตัวช่วงคืนตัวนะครับ
อ่า
เซตได้หมดเลย
โอ้โหโช้คหลังก็เหมือนกัน
นะครับ เช่นกัน
ก็เป็นของโชว่าปรับได้สามฟังก์ชันเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่ารองรับการขับขี่ทุกแบบ
ใช่ครับ
เราสามารถจะแบบเราอยากจะขี่สนามแข่งต้องการให้มันหนืดให้มันหนึบ
ครับ
ก็ปรับได้
ก็ปรับคลิกเท่านั้นเอง
อ่าหรือจะไปทางยาวๆนะครับให้ความความเสถียร
ต้องการนุ่มนวล
ก็ปรับได้ก็ถือว่าเรียกได้ว่าให้มาครบครันแหละ
ง่ายดายอะไม่ต้องรื้ออะไรเลย
อ่าใช่นะครับ
ครับ character ของ Honda นะ
ครับ
ผมบอกว่านี่ข้อดีของ Honda แทบจะทุกรุ่นเลยคือมันเป็นรถที่เราเข้าถึงง่าย
มาตรฐานผมว่ามาตรฐานเลยแหละ
คือขี่ออกไปขี่ไม่นานอ่ะจะรู้สึกว่าเออมันมันขี่ง่ายมันควบคุมง่ายแล้วที่ตามมาความมั่นใจ
ใช่ ครับ
พอมั่นใจเสร็จมันก็สนุกอะครับไม่มีอะไรมากเลย
อ่านี่จะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับสุภาพสตรีนะครับที่จะขึ้นรถพันซีซีเนี่ย
อือฮึ
เขาจะมอง CBR เป็นอันดับแรกเลย
อือฮึ
เพราะว่า CBR เป็นรถที่แบบขี่ง่ายรอบมานิ่มๆนะครับแต่ถ้าอยากจะให้มันเร้าเนี่ย
ครับ อืม อือฮึ
ผมว่าประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน รอบ รับรองคุณจะสนุกกับมัน
การสะเทือนเราไม่พบว่าผมเอง ไม่พบว่ามีปัญหานะครับแต่ว่าอาการลื่นของยางนะครับอาจจะเป็นช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนิดนึงนะครับอากาศมันแห้ง
อ่า และอย่างนึงก็มันเป็นยางที่
มีอาการให้จับได้
standard ติดรถนั่นแหละว่ากันไม่ใช่ยางเฉพาะ
ถูกต้องครับใช่
circuit สำหรับผมนะครับก็คล้ายๆกันแต่ก็จะมีช่วงเปิดคันเร่งทางตรงเนี่ยนะครับช่วงหน้าเนี่ย คือว่ามันเป็นรถที่เดิมๆนะครับไม่ได้เซ็ตมาเนี่ยเวลาเราเปิดเกียร์สามเกียร์สี่เราพอรถลอยปุ๊บเนี่ยหน้าเอาอาการที่จะสั่นอ่าจะมีชก
มีชกเหมือนกัน จุดเด่นครับพี่ก๊อฟ
ครับ
เบรก
ตัวเบรก
ระบบเบรก
โอ้โหนี้ก็ เรียกได้ว่า ตกใจเหมือนกันแหละนะครับถ้าคนไม่เคยขี่ผมว่าต้องต้องเป็นอารมณ์เหมือนเราแหละ จริงไหม
คือตอนแรกตกใจคือตกใจกับกับความเร็วที่อัตราเร่งเขาที่พุ่งทะยานเนี่ย
อ่า
อาจจะตกใจปุ๊บขึ้นไปยกคันเร่งเฮ้ยคว้าเบรกเลยปั๊บ
อ่า
โอ้โห
อ่า
เหลือเฟือ
นั่นแหละครับ
จะบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ยมันอยู่ในมือแค่ เบรกของคันนี้
ใช่
เป็นโตกิโกะนะครับซึ่งซึ่งให้มาเป็นเบรกติดรถเลยซึ่งเป็นแบรนด์ดังนะถือว่าเป็นแบรนด์ดังแล้วก็
คอมอ่าเป็นโตกิโกะ ใช่ แบรนด์ดัง
มีชื่อเสียงนะครับใช้ในรถแข่งด้วยนะครับ
ใช่ตอนนี้
ตัวนี้แตะเบาๆครับเบรกตัวนี้เอาอยู่จริงๆคือเราสามารถที่จะ ควบคุมรถ ให้ลึกได้นิดนึง
อ่าฮะ
เพราะมันชดเชยด้วยระยะเบรกที่สั้นมาก feeling ของ Test on Track ครับ
ใช่นะครับ
คือคือคอนเซปต์ของคอลัมน์เรานะครับ
นะครับ วันนี้ก็คงได้อะไรดีๆหลายๆอย่าง
แล้วก็
กับตัวรถ
พี่ก๊อฟ CBR 1000RR ตอนนี้
ครับ
จำหน่ายในประเทศไทยแล้ว
อ๋อใช่อันนี้ครับ
เราสามารถที่จะเข้าถึงรถได้มากขึ้นรู้จักกับรถได้มากขึ้นด้วยคู่มือคู่มือภาษาไทย
ใช่ ใช่ครับ อ่าฮะโอ้โหนี่อันนี้จุดเด่นเลย
ต้องไหม
เปิดมาผมนึกว่าจะไปเจอพวกภาษาอังกฤษล้วนๆ
ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะ
ใช่อันนี้เป็นภาษาไทยแปลให้เรียบร้อยทุกอย่างทุกชิ้นส่วน
ครับ ต้อง อ่า
น็อตทุกตัวมีบอกให้หมดนะครับและก็ติดต่อหาซื้อได้ง่ายมาก
ใช่ครับ ครับเพราะตอนนี้ Honda Big Wing ครับเป็นผู้จำหน่ายรถ
ๆครับ
Bigbike
ใช่
Honda ในประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็ขยายสาขาออกไปทั่วประเทศแล้ว
ใช่ โอ้โห แต่แน่นอนครับข้อมูลเชิงลึกกว่านี้นะครับไปติดตามได้นะครับใน Riding ฉบับที่ สองสองศูนย์ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็คงต้องลาไปก่อนแค่นี้
ครับผม
สวัสดีครับ
พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ